สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้เลิกงานแล้วเนาะจ้ะ เข้าทางหลังบ้าน พามาเบิ่งผักอีก โตวันโตคืนเนาะ นอนซ่อนผักอีตู่แม่เบิ่งแหน่ อันนี้ผักกาดหิน อันปลูกข้างนอกไว้อีก แล้ว เบิ่งว่ามันสิได้กินบ่ ผักบุ้งก็งามโหระพาก็จะแม่นงามค่ะ อันนี้คุณตู่นะคะ น้องตู่เรานะคะ แมงวันก็เข้ามาโอ้ยเนาะ งามหลายจ้ะ เบิ่งบักแตงเป็นอื้อเยอะอยู่ แตงพ่อใหญ่ปลูก ดกคักดกแหน่เด้อนี่เอาไปกินแล้วเด้อสองเที่ยล่ะ นี่ นั่นล่ะบ่แม่นเพิ่นมาเอาไปแล้วบ่หน่วยนั้น นี่ล่ะจ้ะเบิ่งบักแตงพ่อใหญ่ปลูก ดก นี่ก็หน่วยบักใหญ่นึงค่ะ มันก็ใหญ่แล้ว นี่ เต็มอยู่ พู้น พู้น กำลังเป็นหน่วยน้อยน้อยก็หลาย หลายคัก บักถั่วมันสิได้กินมันบ่ฮึบักถั่วนี่ฮึ ได้กินอยู่ดอกเนาะอันนี้หัวแต่เดือน มิถุนากรกฎาสิงหา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาได้กินอยู่ดอกมั้งเนาะ เขือเทศปีนี้สิดกคือทุกปีบ่ทุกปีนี่โอ้ยเก็บให้หมู่ไปเป็นเป็นคุเลย เก็บไปฝากพี่น้องอยู่อั่นปามมิ่ง อยู่อีกจังหวัดหนึ่งก็ เอาไป บักพริกปีนี้คือบ่ใหญ่ คือมันบ่ทันถึงเวลาใหญ่มันบ่ฮึ เลิกงานแล้ว ห้าโมงจะหกโมงละ น่ะแดดจ้า แดดจ้า ปิดประตูก่อน พ่อใหญ่เอาต้นอันนี้มาปลูก นะจ้า นี่ล่ะบรรยากาศ บ้านบ้านเราเนาะ ที่เดนมาร์ก ห้าโมง ห้าโมงครึ่งนี่ล่ะมั้งเวลานี่ ช่วงนี้แดดเบิดก็บ่แม่นสี่ห้าทุ่มพู้นบ่ แอปเปิลมาเบิ่งบักแอปเปิลมัน ใหญ่ไป นี่ อืม ดกอยู่ดอกเว้ย นี่ แอปเปิล ดกอยู่งานี่เห็นไหม น่ะ กิ่งนี่ กิ่งนี่ที่จริงมันหักเดะ นี่ ปีกายบ่เป็นหมาก อืม ได้ตำกินอยู่ดอกเว้ยปีนี้เบิ่งแหน่ น่ะ บักแอปเปิล อืม ดกอยู่ดอก พู้นน่ะ ดกอยู่ดอกแต่มันบ่ทันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ได้กินมันอยู่ดอก ปีกายได้ตำกินเที่ยเดียว ปีก่อนพู้นตำกินว่าซั้น น้อง พวกน้องน้องเนาะ น้องน้องก็มาเล่นนำก็ตำสู่เขากิน ผักอันนี้บ่ทันขึ้น อื้อ เอาไว้เด้อ ว่าแต่ลงเม็ดผักเมื่อวานเนาะ มันคือเอา น้ำหยดติ๊งๆเลยมันเอา เบิ่งนี่นะ สะระแหน่ อันนี้ปลูกผักชี นี่ แต่ว่า อ้าว หัวแต่ลงเม็ดเมื่อวานนี่ อืม นี่ผักกาดหินนี่ ขึ้นแล้วนี่ นี่ ขึ้นแล้วจ้า กินในอั่นบ้านกระจกแล้วก็อันนี้ ต้นมะเขือเทศ มันสิตายบ่ฮึ ปลูกไว้ข้างนอกแหม ตายก็ตายโลดดอก ข้างในมีอยู่ สิเข้าบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามให้แหน่ เป็นกำลังใจให้น้องฝิ่นแหน่ น้องฝิ่นอยากเฮ็ด มีเวลาก็สิพาไปเที่ยว พาน้องฝิ่นไป พาให้ป้าป้าพาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ พาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ในเดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคนบ้านเราจั่งซี้เนาะ ได้เบิ่งชีวิตเด็กไทยมาอยู่เดนมาร์กเนาะจ้ะเนาะ สำหรับ อั่น คลิปนี้ แม่ไก่น้องฝิ่นจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า